คดีนี้เป็นคดีที่สะท้อนความเข้มงวดของกฎหมายควบคุมการโฆษณาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในประเทศไทย โดยมีประเด็นอยู่ที่การตีความมาตรา สามสิบสอง แห่งพระราชบัญญัติควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ว่าการติดตั้งป้ายโฆษณาที่มีสัญลักษณ์และข้อความบางอย่าง แม้จะไม่ได้ระบุชัดว่าเป็นการขายสุรา แต่หากมีลักษณะชักจูงใจ หรือเชื่อมโยงไปสู่การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ก็อาจถือว่าเป็นการโฆษณาโดยอ้อมและเป็นความผิดได้ ข้อเท็จจริงคือ จำเลยเป็นผู้ประกอบการร้านค้า ได้ติดตั้งป้ายไวนิลที่หน้าร้าน ซึ่งมีทั้งข้อความภาษาไทยและภาษาอังกฤษ ประกอบด้วยรูปช้างสีขาวสองเชือกหันหน้าเข้าหากันภายใต้น้ำพุสีทอง ด้านล่างมีข้อความภาษาอังกฤษว่า ช้างตัวใหญ่และหนา พร้อมคำว่า น้ำแร่ธรรมชาติตราช้าง และภาษาอังกฤษคำว่า mineral ในตัวอักษรเล็ก รวมถึงข้อความที่สะดุดตาอย่าง เช่นสดชื่นทุกวันกับเพื่อน แม้จำเลยอ้างว่าป้ายดังกล่าวเป็นเพียงการประชาสัมพันธ์น้ำแร่ธรรมชาติ แต่เมื่อพิจารณาองค์ประกอบโดยรวม ศาลเห็นว่าป้ายนี้มีการใช้สัญลักษณ์และข้อความที่ทำให้ผู้บริโภครู้สึกเชื่อมโยงกับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ประเภทเบียร์ยี่ห้อช้าง ศาลชั้นต้นพิเคราะห์แล้วพิพากษาว่าจำเลยมีความผิดตามมาตรา สามสิบสอง วรรคหนึ่ง และมาตรา สี่สิบสาม ของพระราชบัญญัติ ควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ลงโทษปรับ สองหมื่น บาท แต่จำเลยอุทธรณ์ โดยศาลอุทธรณ์ภาค ห้า กลับเห็นว่าป้ายดังกล่าวไม่ใช่การโฆษณาแอลกอฮอล์ จึงพิพากษายกฟ้อง ทำให้โจทก์ฎีกาต่อ ประเด็นสำคัญที่ศาลฎีกาต้องวินิจฉัย คือป้ายไวนิลดังกล่าว ถือเป็นการโฆษณาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์โดยอ้อมหรือไม่ ศาลฎีกาได้อ้างอิงทั้งบทบัญญัติมาตรา สามสิบสอง และกฎกระทรวงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ซึ่งกำหนดความหมายของภาพสัญลักษณ์ของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ว่าหมายถึงเครื่องหมายการค้าที่ได้จดทะเบียนตามกฎหมายว่าด้วยเครื่องหมายการค้า อีกทั้งยังพิจารณาเจตนารมณ์ของกฎหมายที่มุ่งลดการโฆษณาชวนเชื่อที่ส่งผลให้เกิดการดื่มสุรา ศาลฎีกาเห็นว่าภาคส่วนสำคัญของป้ายคือเครื่องหมายการค้าของเบียร์ช้างที่ได้รับการจดทะเบียนแล้ว การเพิ่มข้อความอื่นเช่นน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างหรือ M I N E R A L Mineral ที่เป็นตัวอักษรเล็ก ไม่เพียงพอที่จะเปลี่ยนเจตนาหลักของการโฆษณา และเมื่อพิจารณาข้อความว่าสดชื่นทุกวันกับเพื่อน ก็ชัดเจนว่ามีลักษณะจูงใจให้ผู้บริโภคนำไปเชื่อมโยงกับการดื่มสังสรรค์ในกลุ่มเพื่อน ซึ่งตรงข้ามกับเจตนารมณ์ของกฎหมายที่ต้องการห้ามการสื่อสารในลักษณะดังกล่าว แม้จำเลยจะอ้างว่า ป้ายไวนิลแขวนไว้เพื่อบังแดด หรือเป็นการโฆษณาน้ำแร่ แต่ศาลเห็นว่าหลักฐานดังกล่าวไม่อาจหักล้างพยานหลักฐานของโจทก์ได้ เมื่อพิจารณาภาพรวมของป้ายในบริบทที่ร้านของจำเลย มีการจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อยู่แล้ว ยิ่งทำให้เข้าใจได้ชัดว่าป้ายดังกล่าว เป็นการโฆษณาแอลกอฮอล์โดยอ้อม ดังนั้นศาลฎีกามีคำพิพากษากลับ เห็นชอบกับศาลชั้นต้น ให้ลงโทษจำเลยปรับตามกฎหมาย ถือเป็นคดีสำคัญที่ยืนยันหลักว่า การโฆษณาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ไม่จำเป็นต้องแสดงบรรจุภัณฑ์หรือข้อความชัดเจนก็ผิดได้ หากมีการใช้สัญลักษณ์และถ้อยคำที่มีลักษณะจูงใจ คดีนี้จึงเป็นบทเรียนสำคัญต่อผู้ประกอบการธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ว่าการใช้โลโก้ ตราสัญลักษณ์ สีสัน หรือข้อความที่สื่อเชิงบวกต่อการดื่มสุราล้วนเข้าข่ายผิดกฎหมาย และไม่สามารถอ้างว่าเป็นการประชาสัมพันธ์สินค้าอื่นเพื่อเลี่ยงความรับผิดได้ อีกทั้งยังสะท้อนการตีความของศาลที่เข้มงวดตามเจตนารมณ์ของกฎหมาย ที่เน้นคุ้มครองประโยชน์สาธารณะและป้องกันผลกระทบต่อสังคม โดยเฉพาะเยาวชน ขอขอบคุณที่ติดตาม